คลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำไฟงานวัดไฟประดับนะครับ จะเป็นไฟหลักไฟทางนะครับตัวนี้ อันดับแรกนะครับ อันนี้เหล็กที่ใช้จะเป็นเหล็กขนาด 6 ขุน เราไปซื้อเหล็กขนาด 6 ขุน อันนี้หนามิล2นะครับ เราจะใส่ทั้งหมด 4 หลอด เบื้องต้นเราตัดเหล็ก ให้ได้ความยาว4เมตร50นะครับ ความยาว4เมตร50เจาะรูร้อยสายไฟนะครับ ตรงนี้ 57 ที่ 57 เซน เราเผื่อจากพื้นไว้ปัก ฝังในดิน 57 เซนเจาะ เราจะเอามาทาบเราก็ขีดเส้น แบบนี้แล้วเราจะเอาไว้ไปเจาะนะครับ ก็ไล่ขีดไป อันนี้จะเก็บสายไฟด้านใน จะมีรูใหญ่ที่เอาไว้ร้อยสายไฟทั้งหมด อยู่ 3 รู ที่เหลือก็จะเป็น รูแบบล็อก นี้นะครับเหล็กทั้งหมด เมื่อเราได้ ทำการขีด มาร์กแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเจาะ เราจะเจาะรูเพื่อ ใช้ cable tie รัดหลอด จะไม่ใช้ตัวกิ๊บล็อก อันนี้จะใช้ cable tie รัดเอา มันจะ save ต้นทุนลงได้ เดี๋ยวเราเจาะ เหล็กตัวนี้ เจาะให้อยู่มุมไม่ต้องกึ่งกลาง ให้มันเอียงให้อยู่ด้านข้าง เพื่อที่เรา จะร้อย cable tie เข้าไป เดี๋ยวเราดูกันเลย อันนี้เจาะทะลุ เพื่อที่จะร้อยตัว cable tie ลงไป cable tie ใช้ขนาด 6 นิ้ว ความยาว 150 มิลลิเมตร อันนี้เราจะเจาะเพื่อล็อก เอาไว้รัดหลอด ไม่ต้องกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้ ให้มันเฉียงออกมา ถ้าไปลึกถึงกึ่งกลาง cable tie ก็จะ อาจจะไม่ถึง เราก็ต้องประมาณแบบนี้ เราจะไล่เจาะแบบนี้ตามที่เรามาร์กไว้ไปเรื่อยๆ เมื่อทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้เราจะใส่ เป็นท่อหด เพื่อป้องกัน การบาดของตัว คมเหล็กตรงนี้ เราก็รัด cable tie แบบนี้เลย ก็จะได้ออกมาประมาณแบบนี้ ส่วนหลอดที่ 4 เราจะ ให้มันถอดได้ โดยที่เราจะทำแบบถอด เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับ นี่เลย หลอดที่ 4 เราจะใส่ตัวล็อกหลอดไฟ เพื่อที่เราจะทำไว้ถอดเวลาขนย้าย มันจะสะดวก ตรงนี้ก็ทำแบบเสียบ เป็นแบบขันน็อตล็อก เวลานั้นก็คลายน็อตออก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำไฟประดับ ไฟหลักไฟทาง ไฟงานวัด เพื่อนๆก็เอาไปทำ ต่อยอด กันได้เลยแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยในการทำคลิปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ